เล่นกันเล่นกันดีๆ ต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกัน เมื่อเลิกเล่นพลันช่วยกันเก็บเอ่ยสวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ คุณครูสมหญิง
อ่าสวัสดีค่ะ เมื่อเมื่อสักครู่นะคะครูหญิงร้องเพลงเล่นกันดีๆให้เด็กฟังนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาของเพลงกันค่ะ เพลงนี้นะคะร้องว่าเล่นกันเล่นกันดีๆอ่ะร้องตามค่ะ
เล่นกันเล่นกันดีๆ
ต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน
ต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน
ของเล่นเราเล่นด้วยกัน
ของเล่นเราเล่นด้วยกัน
เมื่อเลิกเล่นพลันช่วยกันเก็บเอ่ย
เล่นด้วยกันช่วยกัน
อ่ะอีกรอบหนึ่ง เมื่อเลิกเล่นพลัน
เมื่อเลิกเล่นพลัน
ช่วยกันเก็บเอ่ย
ช่วยกันเก็บ
อ่ะเพลงนี้นะคะ มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับ
การ การอะไร
เล่น
อ่า การเล่นและการเก็บของเล่น เมื่อเล่นก็ต้องทำไมคะ
เก็บ
อ่า เล่นเสร็จก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยด้วยนะคะอ่ะในสัปดาห์นี้นะคะ ครูหญิงนะคะจะมาสอนหน่วยคิดเป็นเล่นสนุกนะคะอ่ะอ่ะพูดตามหน่วยคิดเป็นเล่นสนุก
หน่วยคิดเป็นเล่นสนุ <laughs>
อ่ากหน่วยนี้นะคะ จะมีคำอยู่นะคะคำแรกคือคำว่าคิด
คิด
อ่าคิด
คิด
เราใช้อะไรคิด
สมอง
อ่าใช้สมองในการคิดใช่ไหมคะ คิดภาษาอังกฤษคือ think
ติ๊ง
think
ติ๊ง
คิด think
คิดติ๊ง
อ่าต่อมาคำว่าเล่น
เล่น
อ่านี่คือคำว่าเล่นนะคะเล่นภาษาอังกฤษ
เล่น
play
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 play แปลว่า
เล่น
เล่น ต่อมาคำว่าสนุก
สนุก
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 สนุกภาษาอังกฤษคือ fun
ฟัน
fun
ฟัน
fun แปลว่า
เล่น
ไม่ใช่เล่น fun แปลว่าสนุกนะคะ fun แปลว่าสนุกอ่ะในหน่วยคิดเป็นเล่นสนุกนี้นะคะครูหญิงจะมาสอนเกี่ยวกับการเล่น เราใช้อะไรในการเล่น
ของเล่น
อ่าของเล่น ของเล่นภาษาอังกฤษคือ toy
ทอย
toy อ่ะมาดูของเล่นที่ครูหญิงเอามาสอนเด็กๆวันนี้นะคะ อันดับแรกนะคะจะเป็นของเล่นที่ช่วยเสริมทักษะทางด้านสติปัญญา หรือว่าทางสมองของเรานั่นเองนะคะอ่ะมาดูภาพนี้อ่ะอันนี้คืออะไรรู้ไหมคะ
สวน
อ่าเป็นเกมอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราเนี่ยจะแยกประเภทของสัตว์ต่างๆ สัตว์นะคะ ถ้าเราแบ่งตามที่อยู่อาศัยของสัตว์เนี่ย จะแบ่งได้ออกเป็นสัตว์อะไรจำได้ไหม
จำได้
สัตว์
อยู่ในน้ำ
เขาเรียกสัตว์อะไรลูก
สัตว์น้ำ
อ่า สัตว์น้ำ เช่นอะไรบ้าง
ปลา
ปลา
กุ้ง
กุ้ง
หอย
หอย ใช่ไหม มีสัตว์อย่างอื่นอีกไหมคะ ที่เป็นสัตว์น้ำ
มี
อะไรเอ่ย
เป็ด
จระเข้นะคะ เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ เขาสามารถอยู่ได้ทั้งบนบกและอยู่ได้ทั้งในน้ำ
น้
อ่ะ เป็นสัตว์อย่างหนึ่ง อ่ะ ทีนี้มาดูสัตว์ มีสัตว์น้ำและมีสัตว์อะไรอีก
ำหมา
มีสัตว์อะไร
หมา
สัตว์
โบ
บก แสดงว่าสัตว์บกนี่อาศัยอยู่บน
โบ
เช่นตัวอะไรบ้างที่อาศัยอยู่บนบก
หมาไก่
อ่า จะมีพวก
ปูด้วย
สุนัขใช่ไหมคะ หรือว่าเป็นอะไร
ไก่
ไก่นะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีสัตว์ที่อยู่บนฟ้าหรือว่าเขาบินได้ เราจะเรียกว่าสัตว์ปีก
เป็นนก สัตว์ปีก
อ่า สัตว์ปีกเช่นอะไร
นก
อ่า พวกนกต่างๆ ใช่ไหมคะ
นกมีนกก็มีอ่ะ
อ่า ยังไม่ได้มีแค่นี้นะ อันนี้ครูหญิงแค่นำมาเป็นตัวอย่าง อ่ะ ไหนลองมาทบทวนภาษาอังกฤษกันดีกว่า นกภาษาอังกฤษอะไร
เบิร์ด
bird เก่งมากอะไรนะ
เบิร์ด
bird อ่ะ ช้าง ช้าง
Elephant
elephant เก่งมาก อ่ะ ไก่ ไก่
Chicken
chicken เก่งมาก very good อ่ะ ตัวอะไร
Dog Dog
dog yes อันเนี้ยค่ะ
Fish Fish
fish แปลว่า
ปลา
ปลา อันนี้ใครรู้บ้าง
กุ้ง
กุ้งภาษาอังกฤษอะไร shrimp
Shrimp
shrimp แปลว่ากุ้ง และตัวนี้ตัวอะไรคะ
หอย
หอยภาษาอังกฤษอะไร shell
Shell
shell shell แปลว่า
Shell
หอยอ่ะ
หอย
อันนี้เป็นเกมพัฒนาสติปัญญาอย่างหนึ่งนะคะ เป็นเกมการจัดประเภทหรือจัดหมวดหมู่นั่นเอง ต่อมามีอีกเกมหนึ่งนะคะ เป็นเกมอะไรเอ่ย
จับคู่
เก่งมาก เคยเล่นอย่างอันนี้
เคยแล้ว
อ่า เราเคยเล่นในหน่วยฤดูกาลไปแล้วนะคะ ให้เราจับคู่อะไรเอ่ย
จับคู่หนาวคู่ร้อน
เขาเรียกว่าฤดูกาลนะคะ
ฤดูกาล
จับคู่สภาพอากาศในฤดูกาลต่างๆกับอะไร
ฝนฝนตกด้วยฤดูหนาว
กับอันนี้คืออะไร
ฤดูหนาว
เสื้อ เสื้อผ้านะคะ ที่เหมาะกับฤดูต่างๆ อ่ะ อย่างเช่นรูปนี้รูปอะไรคะ
ลูกฝน
เขาเรียกว่าอะไรอ่าเสื้อกันฝนเหมาะกับฤดูอะไร
เสื้อกันฝน ฤดูฝ
อ่าฤดูฝนต้องมีอะไรตก
น ฝน
ก็คือภาพนี้ใช่ไหมคะ อ่า ที่มีฝนตกแบบนี้ใช่ไหม เราก็เอามันมาทำไมกัน จับคู่กัน พอจับคู่แล้วก็วางไว้ในนี้อ่ะเหลืออีกสองคู่ เอาอะไรมาคู่กัน
ร้อน
อ่ะฤดูหนาวต้องคู่กับอะไร
หนาว
เสื้ออะไร
เสื้อ
เสื้อกันหนาวกันฝนล็อกกันอะไร
หนาว
เสื้อกันหนาวที่แขนมันทำไมคะ
ยา
แขนยาวและผ้ามันบางหรือหนา
ว
เสื้อกันหนาวผ้าบางหรือหนาคะ
หนา
หนาหนาใช่ไหมคะ เพื่อให้ความ อบอุ่นกับร่างกายเรานะคะ สภาพอากาศหนาวต้องเป็นยังไง
หิมะ
อากาศเป็นยังไงคะ
หิมะ
อาอากาศจะต้องบางประเทศอาจจะมีหิมะตกหรืออากาศเย็นใช่ไหมคะ ก็จับคู่กัน
มันมีหิมะซานตาคลอส
อ่ะเหลืออะไร
แดด
แดดนี่แสดงว่าเป็นฤดูอะไร
ฤดูร้อน
ฤดูร้อนที่แดดจ้าใช่ไหมแสงแดดร้อนมากเลยแล้วต้องใส่เสื้อผ้าเป็นยังไงคะ
เสื้อเสื้อแขนสั้น
แขนสั้นหรือว่าอาจจะเป็นเสื้อกล้ามแล้วผ้าเป็นผ้าหนาหรือผ้าบางๆ
ผ้า
หน้าร้อนควรใส่ผ้าหนาหรือผ้าบางคะ
ผ้า
อ่าผ้าบางๆใช่ไหมคะอ่าอันนี้ก็เป็นเกมนะคะที่ช่วยพัฒนาสติปัญญานะคะ เป็นเกมจับคู่นั่นเองนะคะ ยังมีอีกเกมหนึ่งอันนี้คือเกมอะไรคะ
เกม
เรียงลำดับใช่ไหมเกมเรียงลำดับก็เป็นเกมที่ช่วยพัฒนาสติปัญญานะคะ อย่างเช่นอันนี้เรียงลำดับการปลูกต้นไม้ ต้องเริ่มจากอะไรคะ
พูดดิน
ก่อนขุดดินต้องทำไมก่อนอ่าเก่งมาก เตรียมอุปกรณ์ เสร็จแล้วเราต้องทำไงต่อ
ขุดดิน
จะปลูกลงในลงในไหน ในดินเราต้องทำไมคะ
ขุด
ขุดอะไร
ขุดดิน
อ่าก็เอาภาพขุดดินแบบนี้ใช่ไหมคะ ต่อมาขุดดินเสร็จแล้วได้หลุมดินแล้วทำอะไรคะ
ตัดต้นไม้
ตัดเลยเหรอเขาเรียกว่าอะไร
รดน้ำ
เอาต้นไม้ทำไมก่อน
ให้โต
เราขุดดินแล้วใช่ไหมเราขุดดินแล้ว เราต้องเอาต้นไม้ทำไม มาไว้ที่ไหน
ในดิน
อ่าเอาไว้ในดินหรือว่าเขาเรียกว่าเอาต้นไม้ลงดินใช่ไหมคะ คือภาพนี้ ต่อมาเราต้องทำไม
รดน้ำ
อ่ารดน้ำต้นไม้ให้ทำไมคะ
โต
อ่าเพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโต เพราะว่าต้นไม้ต้องการน้ำในการเจริญเติบโตนะคะ นอกจากนี้ต้องการอะไรอีกในการเจริญเติบโตของต้นไม้ ต้องใส่อะไรด้วย ต้องการอะไร อ่าปุ๋ยแล้วก็ต้องการแสงแดดจาก ดวงอาทิตย์ด้วย จากนั้นต้นไม้ก็จะเริ่มทำไม
โต
โตขึ้น นอกจากต้นไม้จะโตแล้วคนก็ทำไมขึ้นด้วย
โต
โตขึ้นด้วย นี่เป็นการเรียงลำดับนะคะ เป็นของเล่นที่ช่วยพัฒนาสติปัญญาของเรานะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีของเล่นเกี่ยวกับการสร้าง อะไรบ้างที่เป็นของเล่นเกี่ยวกับการสร้าง ฮะ
เล่น
อ่ะอันนี้คืออะไร เขาเรียกว่าไม้อะไร ไม้บล็อกใช่ไหมคะ ซึ่งจะมีรูปร่างต่างๆ เด็กๆก็เอามาทำไมกัน
เล่น
เอามาต่อกันนะคะ อาจจะสร้างเป็นบ้าน เป็นเมือง หรือว่าเป็นอะไรแล้วแต่จินตนาการของเด็กๆใช่ไหมคะอ่ะอันนี้เป็นของเล่นเกี่ยวกับการสร้าง หรือว่าจะเป็นบล็อกอะไร
บอส
อ่า เป็นบล็อกพลาสติกแบบนี้ใช่ไหมคะ ที่เด็กเออหรือเด็กเรียกว่าตัวต่อเนี่ย ก็สามารถนำมาต่อให้มันเป็นรูปร่างนะคะ หรือว่าสิ่งของต่างๆได้เลย เด็กๆเคยต่อเป็นรูปอะไรกัน
ต่อเป็นรูปบ้าน
เป็นบ้าน เป็นอะไรได้อีก
แล้วก็เป็นไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ เป็นปืนอะไรใช่ไหมคะ ที่ผู้หญิงเคยเห็นเด็กๆเล่นกันนะอ่ะนอกจากนี้นะคะ ยังมีอะไร
ตุ๊กตา
อ่า อันนี้เป็นตุ๊กตาใช่ไหมคะเป็น
ไม่หนี
ตุ๊กตา teddy bear อ่ะ เหล่านี้เนี่ยเป็นของเล่นที่มาจากยุโรปหรือมาจากฝรั่งนั่นเอง เพราะว่า teddy bear เนี่ยเป็นการ์ตูนใช่ไหมคะ เราก็เอามาทำเป็นอะไร
ตุ๊กตา
อ่ะ ตุ๊กตาภาษาอังกฤษคืออะไรรู้ไหม doll
โด
doll
โด
doll แปลว่าตุ๊กตา
ตุ๊กตา
อ่ะ ไม่ได้มีแค่ตุ๊กตา teddy bear นะคะ ของเล่นจากยุโรปหรือของเล่นจากฝรั่งยังมีอะไรอีก
ตุ๊กตาเทดดี้แบร์
อันนี้คือตัวอะไรรู้ไหม
มิกกี้เมาส์
อ่า เป็นตุ๊กตามิกกี้เมาส์นะคะ ซึ่งเป็นของเล่นที่มาจากอ่ายุโรปหรือมาจากฝั่งฝรั่งนะคะ มาจากทางโน้นเป็นตัวการ์ตูนนะคะในอ่าของวอลต์ดิสนีย์นะ
ไปแล้ว
มีอะไรอีก
มีบาร์บี้
รู้จักบาร์บี้ไหมอ่าเคยเล่นไหมคะ
รู้จัก เคยเล่น
บาร์บี้นี่เอามาเล่นทำยังไงบ้าง
เอามาเล่นอยู่
อ่ะเอามายืนใช่ไหมเอามาเขาจะสามารถบิดตัวบิดแขนบิดขาเป็นรูปทรงต่างๆได้ใช่ไหมคะ หรือบางคนเอามาทำไม มาถักอะไรถักเปียมัดผมหรือว่าเอามาทำไมคะ
มัดผม
ใส่เสื้อผ้าแต่งตัวให้เขาใช่ไหมคะ นี่เป็นของเล่นนะคะที่มาจากยุโรปนั่นเอง
และก็มา
นอกจากนี้ยังมีอะไรอีกของผู้ชายจะเป็นพวกอะไร
หุ่นยนต์
อ่า หุ่นยนต์หรือว่า
เบเตอร์แมน
ตัวอะไรเนี่ย
เบเตอร์แมน
ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมน
อ่าตอนนี้คือซูเปอร์แมนจริงๆเขาเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะคะ
หุ่นยนต์
มีหลายตัวเลย แต่ที่เอามาให้ดูเป็นซูเปอร์แมน
ไป
แล้วอันนี้รู้จักไหม
รู้จักคือตัวต่อได้นะคะ
คืออะไร เขาเรียกว่ารูบิก
ลู
อ่ะ รูบิกก็เป็นของเล่นนะคะ ที่ให้เราเนี่ย
เป็นสีดำ
หมุนอ่ะ ให้ด้านหนึ่ง ให้ด้านทั้งเนี่ยเป็นสีเดียวกันนะคะ ตอนแรกมันจะผสมผสมกันอยู่ เราก็บิดบิดบิดรูบิกเนี่ยจนมันเป็นสีเดียวกันก็จะ อ่ะ ก็จะเล่นเสร็จนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการต่างๆมากมายเลยนะคะ ใครอยากเล่นก็ลองไปหามาเล่นดูนะ
นะคะแม่บ้านมี
อ่ะ อันนี้เป็นของเล่นจากยุโรป แต่บ้านเราประเทศไทยของเราก็มีของเล่นของไทยเหมือนกันคืออะไร ไม่ใช่หมาก้านกล้วย จริงๆหมาก้านกล้วยก็เป็นของเล่นหนึ่งเหมือนกัน ที่ทำมาจากต้นอะไร
ต้นกล้วย
อ่าทำมาจากต้นกล้วยทำมาจากก้านของกล้วย แต่อันนี้ไม่ใช่หมาก้านกล้วยนี่คืออะไรรู้ไหม
ไม้ไผ่
เป็นปืน
ปืน
ปืนทำมาจากก้านกล้วยเหมือนกันเนี่ยเขาจะเอาก้านกล้วยมาแล้วก็มาใช้มีดนะคะ ปาดให้มันเนี่ยแล้วก็พับมันขึ้นไป เวลาเขาเล่นเขาก็จะทำแบบนี้เขาก็จะตบมันให้มันเป็นเสียงดังๆๆๆเหมือนปืนไปนะคะนี่เป็นปืนก้านกล้วย
ไม่เคยเล่นวันเนี้ย
เคยเล่นไหมคะ
เค
เคยอ่ะแล้วอันนี้คืออะไร
ย กะลา
อ่ะ
ไม่เคยเล่น
เอามาเล่นเอามาทำอะไรกะลานี้เอามาทำอะไร
เอามาตีกลองอันนี้เราอยู่ที่บ้าน
เอามาเดิน อ่ะเขาจะกะลาที่มีรูนะคะ เอาเชือกใส่ลงไปแล้วก็ผูกปมนะคะ ก็จะได้เป็นที่เดินกะลานะ เวลาเราเล่นเนี่ย เราก็เอาเท้าเนี่ยเหยียบบนกะลา เอานิ้วเท้าระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ยสอดไปที่
แล้วกะลา
ที่เชือก แล้วก็เหยียบตรงกลางก็ถือเชือกไว้นะคะ ตรงกลางก็ถือเชือกไว้ แล้วก็เดินบนกะลา โดย โดยที่ถือเชือกไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วก็แข่งกัน ใครเดินเร็วสุดถึงเช่นเส้นชัยก่อนคนแรกคนนั้นก็จะทำไม
ชนะ
ชนะ เคยเล่นไหม
เคยเล่น
อ่าอันนี้นะคะ โดยเฉพาะประจวบของเราเนี่ยมีมะพร้าวเยอะ มีกะลาเยอะ เราก็สามารถเอามาทำเป็นเล่นได้
เคยเล่นกับพี่ตู
อ่า บางคนก็เคยเล่นใช่ไหมคะ อ่า นี่เป็นของเล่นของไทยเรา
มาเล่นหน้านะคะ
อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยว ในวันนี้ครูหญิงสอนเกี่ยวกับอะไร
ตอนเกี่ยว
เกี่ยวกับการเล่นใช่ไหมคะ ในหน่วยคิดเป็นเล่นสนุกนะคะ ซึ่งจะมีคำศัพท์ที่เด็กควรรู้คือคำว่าคิด
คิด
คิดภาษาอังกฤษคืออะไร
คิด
think
ดิ้ง
คิด think
คิดดิ้ง
อ่ะ เล่น play
เล่นเพลง
เล่น play
เล่นเพลง
สนุก fun
สนุกฟัง
สนุก fun
สนุกฟัง
อ่ะแล้วก็ครูหญิงได้สอนเกี่ยวกับของเล่นที่ช่วยพัฒนาสติปัญญานะคะ เช่นเกมการจับคู่ การเรียงลำดับ การแยกหมวดหมู่ต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นเกมเกี่ยวกับของเล่นเกี่ยวกับการสร้าง เช่นอะไร
ไม้
อ่า ไม้บล็อก แล้วก็ตัวอะไร
ตุ๊กตา
ตัวต่อต่างๆ ใช่ไหมคะ นอกจากนี้ยังมีของเล่นจากของไทยเรา คืออะไร ของเล่นของไทยเราคือพวกอะไรลูก อ่า การไอที่เดินกะลาใช่ไหมคะ แล้วก็พวกอะไร
พวกปืน
ปืนก้านกล้วยหรือว่าม้าก้านกล้วยนะคะ แล้วก็ยังมีของเล่นจากยุโรปพวกอะไรคะ
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาพวกจากตัวการ์ตูนหรือว่าละครต่างๆ เช่น teddy bear บาร์บี้ อุลตร้าแมนนะคะ แล้วก็ยังมีรูบิกใช่ไหมคะ ที่เป็นของเล่นที่มาจากฝั่งยุโรปนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะครูหญิงก็ขอจบการสอนในหน่วยคิดเป็นเล่นสนุกไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย